เงินเดือน เงินวิทยฐานะ และเงินประจำตำแหน่งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ฉบับที่ 3 พ.ศ. 2558 ภูมิพลอดุลยเดช ปล.ให้ไว้ณวันที่ 18 พฤษภาคม พ.ศ. 2558 เป็นปีที่ 70 ในรัชกาลปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ประกาศว่า โดยที่เป็นการสมควรแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายว่าด้วยเงินเดือน เงินวิทยฐานะ และเงินประจำตำแหน่งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตราพระราชบัญญัติขึ้นไว้โดยคำแนะนำและยินยอมของสภานิติบัญญัติแห่งชาติดังต่อไปนี้ มาตราที่ 1 พระราชบัญญัตินี้เรียกว่าพระราชบัญญัติเงินเดือน เงินวิทยฐานะ และเงินประจำตำแหน่งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ฉบับที่ 3 พ.ศ. 2558 มาตราที่ 2 พระราชบัญญัตินี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม พ.ศ. 2557 เป็นต้นไป มาตราที่ 3 ให้เพิ่มความต่อไปนี้ในวรรค 5 ของมาตรา 3 แห่งพระราชบัญญัติเงินเดือน เงินวิทยฐานะ และเงินประจำตำแหน่งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พ.ศ. 2547 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติเงินเดือน เงินวิทยฐานะ และเงินประจำตำแหน่งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2554 ในกรณีที่มีเหตุผลและความจำเป็นเพื่อเป็นการเยียวยาให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับเงินเดือน เงินวิทยฐานะหรือเงินประจำตำแหน่งที่เหมาะสมและเป็นธรรม กคศ.อาจกำหนดให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการเยียวยาโดยให้ได้รับเงินเดือนหรือเงินวิทยฐานะ หรือเงินประจำตำแหน่งตามที่เห็นสมควรเป็นกรณีกรณีไปก็ได้ ทั้งนี้ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่คณะรัฐมนตรีกำหนด มาตรา 4 ให้ยกเลิกบัญชีเงินเดือนขั้นต่ำขั้นสูงของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพแนบท้ายพระราชบัญญัติเงินเดือน เงินวิทยฐานะ และเงินประจำตำแหน่งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พ.ศ. 2547 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติเงินเดือน เงินวิทยฐานะ และเงินประจำตำแหน่งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาฉบับที่ 2 พ.ศ.
2554 และให้ใช้บัญชีเงินเดือนขั้นต่ำขั้นสูงของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพแนบท้ายพระราชบัญญัตินี้แทน การปรับเงินเดือนเงินวิทยาฐานะและเงินประจำตำแหน่งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้าตามบัญชีแนบท้ายพระราชบัญญัติ ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กคศ.กำหนด มาตรา 5 ในวาระเริ่มแรกให้ปรับเงินเดือนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพที่ได้รับอยู่เดิมเข้าสู่อัตราในบัญชีแนบท้ายพระราชบัญญัตินี้ และให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน 1 ปี นับตั้งแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษา ให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพซึ่งได้รับเงินเดือนในอันดับครูผู้ช่วยอันดับคศ1และอันดับคศ2ที่ได้รับเงินเดือนไม่สูงกว่าขั้นสูงของอันดับคศ2ได้รับเงินเดือนในอัตราที่สูงกว่าอัตราที่ได้รับอยู่เดิมตามบัญชีแนบท้ายพระราชบัญญัตินี้อีกร้อยละ4ของเงินเดือนที่ได้รับอยู่ ในกรณีที่การปรับเงินเดือนดังกล่าวทำให้เศษไม่ถึง10 บาทให้ปรับตัวเลขเงินเดือนดังกล่าวเพิ่มขึ้นเป็น10 บาท มาตรา 6 ในกรณีที่กคศ.ยังไม่ได้ปรับอัตราเงินเดือนเงินวิทยาฐานะและเงินประจำตำแหน่งของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเพื่อให้เข้าสู่อัตราตามบัญชีเงินเดือน แบบช่วงที่กำหนดเงินเดือนขั้นต่ำขั้นสูงได้ เป็นเหตุให้ยังคงต้องใช้บัญชีอัตราเงินเดือนแบบเดิม แบบขั้นอยู่ซึ่งทำให้ไม่สอดคล้องกับอัตราเงินเดือนขั้นต่ำขั้นสูง ตามมาตรา 5 ให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพได้รับเงินเดือนตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กคศ.กำหนด และให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพซึ่งได้รับเงินเดือนในอันดับครูผู้ช่วยอันดับคศ1และอันดับคศ2ที่ได้รับเงินเดือนไม่สูงกว่าขั้นสูงของอันดับคศ2ได้รับเงินเดือนในอัตราที่สูงกว่าอัตราเงินเดือนที่ได้รับอยู่เดิม อีกหนึ่งขั้นและเมื่อได้ดำเนินการตามมาตรานี้แล้วให้ถือว่าเป็นการดำเนินการตามมาตรา 5 มาตรา 7 ให้นายกรัฐมนตรีรักษาการตามพระราชบัญญัตินี้ ให้นายกรัฐมนตรีรักษาการตามพระราชบัญญัตินี้ ผู้รับสนองพระบรมราชโองการนายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี บัญชีเงินเดือนขั้นต่ำขั้นสูงของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ ขั้นต่ำขั้นสูงขั้นต่ำอันดับครูผู้ช่วยขั้นต่ำคือ 15,050 บาท ขั้นสูงคือ 24,750 บาทคศ1ขั้นต่ำ 29,440 ขั้นสูง 34,310 บาทคศ2ขั้นต่ำ 16,190 ขั้นสูง 41,620 คศ3ขั้นต่ำ 19,860 ขั้นสูง 58,390 คศ4ขั้นต่ำ 24,400 ขั้นสูง 69,040 69040 58390 คศ5ขั้นต่ำ 29,980 ขั้นสูง 76,800 หมายเหตุเหตุผลในการประกาศใช้พระราชบัญญัติฉบับนี้คือโดยที่เป็นการสมควรปรับอัตราเงินเดือนของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพให้เหมาะสมเป็นธรรมและได้มาตรฐานโดยคำนึงถึงค่าครองชีพที่เปลี่ยนแปลงไปค่าตอบแทนในภาคเอกชนฐานะการคลังของประเทศความแตกต่างระหว่างรายได้ของข้าราชการระดับต่างๆในประเภทเดียวกันและต่างประเภทกันและปัจจัยอื่นที่จำเป็นสมควรปรับบัญชีเงินเดือนขั้นต่ำขั้นสูงของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพให้เหมาะสมยิ่งขึ้นจึงจำเป็นต้องตาพระราชบัญญัตินี้